ใหญ่นะฝ่ายวิปัสสนาจารย์ของวัดอินทรวิหารนะพร้อมคณะทุกท่าน แล้วก็ต้องขอนะเจริญพร นะท่านอภิรัตน์ นามสกุลเอื้อ เอื้อธรรมนะ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะ ณโรงเรียนนี้แล้วก็นะท่านผู้อำนวยการ นะที่ขาดไม่ได้เลยก็พ่อเมืองอำเภอ วังเหนือ นะที่ท่านได้ ให้การต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกนะ อย่างดีในทุกสถานที่ แล้วก็ที่สำคัญเลย ก็คือ มีพระพุทธรูปองค์นี้ได้ก็เพราะว่าคุณ ธัญชนา อภิบาลพุทธคุณ และก็คุณธริสาคำปันวงศ์นะ ได้ร่วม นะเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการดำเนินการในครั้งนี้ นะสรุปใจความแล้วทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าโครงการนี้เป็นโครงการของคณะสงฆ์วัดอินทริหารที่ได้นะทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังนะเยาวชนทั้งหลายนะที่เป็น กำลังสำคัญของชาติในลำดับต่อไป นะซึ่ง สรุปแล้วนะโรงเรียนต่างๆจะได้มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียนแล้วก็ได้ตั้งชื่อถวาย เอาเฉพาะชื่อพระพุทธรูปนะในแต่ละที่นั้นนะก็อยากจะฝาก นะฝากท่านทั้งหลายโดยเฉพาะนะที่โรงเรียนแห่งนี้ฝากคณะครูอาจารย์ฝากนักเรียนทุกท่าน พระพุทธรูปของเรานี้นะให้ชื่อว่าพระพุทธปัญญาอภิบาลพุทธคุณ ให้จะเข้าใจความหมายว่าพระพุทธรูปนี้นะจะรักษานะผู้ นะมีปัญญา นะด้วยพุทธคุณนะเพราะฉะนั้นนะ คำว่าปัญญานั้นเป็นส่วนที่สำคัญยิ่ง โดยเฉพาะนักเรียน ที่เราอยู่ในสถาบันอันทรงเกียรตินี้ก็คือโรงเรียนวังเหนือของเรา นะพวกเธอทั้งหลายเดินผ่านพระพุทธรูปก็ขอให้นะได้น้อมจิต รักษาใจ น้อมจิตรักษาใจนั้นน้อมอย่างไร ก็ขอให้เธอทั้งหลายนั้นจงตั้งใจว่าเราจะประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นผู้ที่ทรงปัญญา นะ ทรงปัญญานั้นทำได้อย่างไร ก็คือตั้งใจ นะทำหน้าที่โดยการศึกษา นะเราเรียน นะให้เต็มกำลังความสามารถ นะของเรา เพื่ออะไร เพื่อความเจริญก้าวหน้าของเรา เพื่ออนาคตของเรา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เมื่อเรามีปัญญาแล้ว นะ พุทธคุณ นะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของเธอนั้น จะปกป้องรักษาและก็คุ้มครองและก็สนับสนุนให้เธอทั้งหลายนั้นนะเป็นผู้นะเจริญรุ่งเรือง นะพุทธคุณของพระพุทธองค์นั้นมีอะไรบ้าง เยอะแยะมากมายแต่สรุปแล้วก็มีอยู่สามประการด้วยกัน นะ หนึ่ง พระพุทธองค์นั้นทรงเป็นผู้มีพระบริสุทธิคุณ คำว่าบริสุทธิคุณนี้ก็หมายถึงว่าท่านนั้นหมดจดจากกิเลสทั้งปวง เราท่านทั้งหลายคณะผู้บริหารนักเรียนเนี่ยเราไม่ต้องหมดจดจากกิเลสทั้งปวงก็ได้ เพราะเรายังเป็นผู้ที่นะ ตายเต้ายังต้องเป็นผู้เรียน นะต้องผู้ปฏิบัติ แต่ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงพึงรักษาใจของตนเองด้วยความบริสุทธิ์ คณะครูอาจารย์ก็ตั้งใจ ที่จะ สั่งสอน นะให้วิชาความรู้กับเด็กด้วยความนะบริสุทธิ์ใจ นะที่คำว่าบริสุทธิ์ใจในที่นี้หมายถึงอะไรไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ นะทำหน้าที่สอนเพียงเพราะว่า เงินเดือนหรืออัตราค่าจ้าง แต่ขอให้ คุณครูนั้นอาจารย์นั้น นะตั้งใจ นะตั้งมั่นตามพุทธองค์